สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Kru TOM อีกแล้วนะครับ หลังจากผ่านการสอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนกันต่อนะครับสำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ ซึ่งก็จะเป็นหน่วยที่สองนะครับ วันนี้ก็จะมีงานด้วยนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรดูด้านหลังเลยจำได้ไหมสีตรงข้ามก็งามได้นะครับ วันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาในส่วนของการวิธีการลงสีนะครับ คู่ตรงข้ามในภาพว่าทำอย่างไร อ่ะถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูวิธีการได้เลยครับ นะครับ ในหน้าสไลด์ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของวิธีการลงสีคู่ตรงข้ามในภาพนะครับ อ่า อันนี้หัวข้อห่านจอมซนนะครับ ก่อนอื่นเลยที่นักเรียนจะทำเนี่ย นักเรียนต้องเลือกคู่สีขึ้นมาก่อน ซึ่งคู่สีนั้นมีอะไรบ้างจำได้ไหมอ่า ถ้าจำไม่ได้ก็เปิดหนังสือดูย้อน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 เดี๋ยวย้อนให้ดูนะครับ ว่ามีคู่สีอะไรบ้างที่จะเอามาใช้ตรงนี้นะครับ อ่าเราย้อนนิดนึง จึ๊บจึ๊บอ่ะ อันนี้ครับ อันนี้ดูก่อน คู่สีก็คือสีที่มันอยู่ตรงข้ามกันในวงจรสีธรรมชาตินั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีสีม่วงกับสีเหลือง สีม่วงแดงกับสีเขียวเหลือง สีแดงกับสีเขียว สีส้มแดงกับสีเขียวน้ำเงิน สีส้มกับสีน้ำเงิน แล้วก็สีส้มเหลืองกับสีม่วงน้ำเงินนั่นเองนะครับ นักเรียนก็สามารถเลือกสีตรงนี้มาใช้ได้นะครับ อันนี้ก็อยู่ในหนังสือเรียนเนาะ ถ้าไม่ทันก็เปิดในหนังสือหนังสือเรียนดูได้นะครับ ซึ่งวิธีการนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูก่อนวิธีการ พอเราเลือกคู่สีได้แล้ว อ่า อย่างในภาพนี้เขาเลือกคู่สีอะไรมา สีน้ำเงินกับสีส้มนะครับ ให้เราเลือกมาก่อนอันดับแรก ให้มันเหมาะกับผลงานเราด้วยนะ เราต้องคิดไว้ก่อนว่าจะเอาอะไรมาให้มันเหมาะสมกันกับภาพที่เราเลือกที่จะวาดนะครับ อ่าดูวิธีขั้นตอนก่อน ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เขาให้เราจินตนาการก่อน อย่าลืมว่าการลงสีคู่ตรงข้ามเนี่ยให้ใช้จินตนาการเข้ามาก่อนในการทำงานนะครับ เราอย่าไปเน้นว่าท้องฟ้าต้องเป็นสีฟ้า มันเป็นสีส้มสีแดงได้หมดนะครับ ตัวสัตว์ต่างๆที่เราเลือกมาเป็นแบบ มันอาจจะเป็นสีอื่นก็ได้ตามจินตนาการตามคู่สีที่เราเลือก เพราะงั้นนักเรียนไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ซึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะมีวิธีการ พอเราได้สีได้ภาพแล้วนะครับ ในตัวอย่างนี้ก็คือขั้นตอนที่สองเลย เขาก็ให้ใช้สีส้ม นะครับ โดยเอาสีส้มเนี่ยลงไปก่อน สีส้มเป็นสีที่อ่อนกว่า สีน้ำเงินอยู่แล้วนะครับ ก็ลงพื้นไปก่อน ต่อมาก็เป็นการใช้สีน้ำเงินนะครับ ระบายส่วนอื่นๆที่เราต้องการให้มันเป็นคู่ตรงข้ามกัน ในภาพก็จะเป็นในส่วนของก้อนหินน้ำและต้นไม้นะครับ สุดท้ายก็ตกแต่งให้แสงเงากับตัวห่านนะครับ ภาพมันก็จะมีความลงตัวและสวยงามด้วย แต่ทีนี้นักเรียนจะเห็นว่าในภาพไม่ได้มีแค่สีส้มกับสีน้ำเงิน เห็นสีขาวด้วยไหมอ่าจำไว้เลยลูกสีขาวกับสีดำที่เราเรียนไปแล้วเนาะ สีขาวกับสีดำก็สามารถนำมาลดทอนหรือเพิ่มน้ำหนักให้กับสีที่เราเลือกมาได้เหมือนกันนะครับ ให้มันมีความเข้มหรือมีความอ่อนได้ เพราะฉะนั้นในภาพมันก็จะไม่มีแค่น้ำเงินกับส้มอย่างเดียว มันอาจจะเป็นสีส้มที่ลักษณะที่เป็นสีที่อ่อนนะครับอลองดูก่อน เนี่ยในส่วนตรงนี้มันก็เป็นส้มเหมือนกัน มันอยู่ในโทนเดียวกันใช่ไหม อยู่ในโทนสีส้ม แต่มันจะอ่อนกว่าตรงที่เป็นพื้นหลังนะครับ ก็อาจจะใช้สีขาวขึ้นมาลดทอนให้สีส้มเนี่ยมันคุณค่าของสีมันลดน้อยลงนะครับ ไม่ใช่ว่าส้มก็ส้มอย่างเดียวเลยนะ ในส่วนของสีน้ำเงินเช่นเดียวกัน พอผสมขาวไปก็จะกลายเป็นสีออกฟ้าๆนิดนึงนะครับ อันนี้ก็สามารถใช้ขาวกับดำเข้ามาเป็นส่วนประกอบได้อ่ะไปภาพต่อไปอ่ะอันนี้เหมือนกันก็อย่างที่บอกนะครับ เลือกสีเสร็จแล้วก็เลือกใช้จินตนาการของเราเต็มที่เลย นักเรียนจะเห็นว่าท้องฟ้าของภาพนี้เป็นสีอะไร สีออกแดงๆด้วยซ้ำนะครับ แดงคู่สีนี้ที่เขาเลือกมาแดงกับอะไร แดงกับเขียวนั่นเองนะครับ แดงกับเขียวนั่นเอง ทีนี้จินตนาการนี่แหละอย่างที่บอกเลือกมาใช้นะครับ ในภาพนี้อาจจะมีมากกว่าหนึ่งคู่สีด้วยถ้าดูดีๆ เห็นคู่สีอะไรอีก สีส้มกับสีน้ำเงินนะครับ นอกจากแดงกับเขียวแล้วยังมีส้มน้ำเงินด้วย อ่า ทีนี้ก็เหมือนกันเขาก็จะใช้วิธีการนะครับ เลือกสีคู่ตรงข้ามมา อันนี้เขาใช้สอง สองคู่สีนะ ดูวิธีการแรกก่อนที่เขาใช้คู่สีแรกก็คือสีเขียวกับสีแดงนะครับ เขาก็จะทำทำการลงสีแดงอย่างบางๆก่อน เห็นไหมอย่างบางๆนะ ในตัวอย่างนี้น่าจะเป็นใช้สีโปสเตอร์ หรือไม่ก็สีน้ำนะครับ ที่สามารถควบคุมความบางความเข้มของมันได้ โดยใช้น้ำเป็นองค์ประกอบนะครับ นักเรียนก็ไม่ต้องสนใจอะไรมาก ถ้าเรามีสีอะไรก็ใช้สีนั้นไปก่อนนะครับ ก็เลือกดูถ้าสีไม้โทนที่อยู่ในสีแดงที่จะเอามาใช้ได้คือโทนอะไร สีชมพู อ่า โอเค สีชมพู นั่นเอง อ่า นะครับ หลังจากเขาลงพื้นสีแดงแล้ว เขาก็มีการเพิ่มส่วนที่เป็นสีเขียวเข้ามานะครับ โดยในส่วนที่ใกล้ตาพื้นหญ้านะ ที่อยู่ใกล้ตาเรานะครับ ก็จะมีสีเขียวเข้ม แล้วก็ค่อยๆ เป็นสีเขียวอ่อนออกไปเมื่อมันอยู่ในระยะที่ไกลตาขึ้น เป็นการเพิ่มความเสมือนจริงเข้าไปนะครับ ส่วนที่เหลือก็ใช้สีคู่ตรงข้ามอีกคู่หนึ่งก็คือสีน้ำเงินและก็สีส้มนะครับ ระบายให้มีน้ำหนักแตกต่างกัน มันก็จะได้ภาพที่สวยงามขึ้นมา อ่า อย่างนี้นี่เอง <coughs> ทีนี้ในส่วนถ้าเรา มองแต่ภาพไม่เห็นนะครับ ครูก็มีวิดีโอนะครับ วิธีการสาธิตในตั้งแต่เริ่มต้นวาดขึ้นมาจนจบเลยนะครับ โดย การใช้ สีคู่ตรงข้าม อ่ะ จะเป็นอย่างไรไปดูกันได้เลย นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็คือทำงานในสมุดวาดเขียนเนาะ นะครับ ก็ทำมา ร่างเส้นวาดขึ้นมาก่อน ค่อยๆใช้เส้นร่างไม่ต้องเร่งรีบนะครับ ไม่ต้องเร่งรีบ เวลาเราทำงาน ควรใช้เส้นร่างเป็นส่วนเริ่มต้นงานก่อนเสมอ นะครับ มันจะได้ว่าถ้าผิดแล้วเราก็ลบได้แบบง่ายๆ ไม่ต้องไปทำให้กระดาษ ชิ้นงานของเรามันเปื้อนเปื้อนนะครับ ก็ค่อยๆเริ่มทำไป อันนี้ครูก็ทำให้ดูตั้งแต่เริ่มต้นเลย นะครับ ภาพที่ครูเลือกเอามาวาดก็จะเป็นภาพ การ์ตูนอนิเมะเรื่องหนึ่ง นะครับ แต่พอวาดไปเดี๋ยวก็จะรู้เองแหละ น่าจะเป็นอะไร ตัวละครอะไรจากเรื่องอะไร <laughs> เด็กๆน่าจะชื่นชอบ แต่ป หก ไม่แน่ใจ ว่าชอบหรือเปล่า อาจจะชอบก็ได้นะครับ ครูโตแล้วครูยังดูการ์ตูนเลยเห็นไหม อ่า เราก็หาแบบมาก็ได้ ถ้าเราไม่คิดว่าเราจะทำงานออกมาแล้วแบบไม่มีแบบไม่มีตัว อะไรเลย เราก็สามารถหาภาพ ตัวอย่างในอินเทอร์เน็ตได้นะครับ อันนี้ครูก็หาภาพจากในอินเทอร์เน็ตมาเป็นแบบในการวาดภาพ ออกมา ซึ่งก็จะต้องมีเรื่องของจินตนาการที่เพิ่มเข้าไปด้วย ในเรื่องของการลงสี เพราะอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นก็คือการลงสีด้วยสีคู่ตรงข้ามเนี่ย ก็คือต้องเน้นในเรื่องของจินตนาการด้วย ในเรื่องของการที่จะเอาสีคู่ตรงข้ามมาใช้ในงาน นะครับ ตัดในส่วนของความเป็นจริงออกไปบ้างบางอย่างนะครับ สามารถลงได้หมดเลย โดยใช้จินตนาการของเราไม่ต้องไปเน้น ว่ามันต้องสีนั้นสีนี้เราเปลี่ยนได้หมดนะครับ ศิลปะมันไม่มีผิดมีถูก เพราะงั้นเราก็ วาดตามจินตนาการลงสีตามจินตนาการก่อน อ่ะ อันนี้ครูก็ค่อยๆเริ่มใส่รายละเอียดหลังจากเส้นร่างเสร็จแล้วนะครับ เพื่อที่จะได้รู้ว่า ตรงไหนที่เราควรลงสี อะไรยังไงเพิ่มเติมไปนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็เตรียมสีมา อันนี้ครูใช้สีชอล์กแล้วก็เลือกคู่สีออกมาหนึ่งคู่ ก็คือสีน้ำเงินกับส้ม โดยครูก็ใช้สี นะครับที่อยู่ในโทนของน้ำเงินและส้มมาเป็นส่วนประกอบด้วย เห็นไหมครูไม่ได้ใช้แค่สองนะ ถ้าเราใช้แค่สองภาพของเรามันอาจจะดูแบบว่าขัดกันกันจนเกินไปนะครับ ต้องใช้สีอื่นที่อยู่ในโทนอ่อนแล้วก็เข้ม แต่ต้องอยู่ในโทนเดียวกันนะ ต้องอยู่ในโทนสีที่เป็นน้ำเงินกับส้มที่เลือกมา ไม่ใช่เราไปเอาสีเขียวมา มันอยู่คนละโทนแล้วนะ หรือไม่ก็แดงไปเลยอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่นะครับ อาจจะมีแดงบ้างบางอย่างนิดๆหน่อยๆได้ แต่ไม่ใช่หลักนะครับ โดยอัตราส่วนที่เราเคยพูดกันไว้ก็คือ แปดสิบ ยี่สิบ อัตราส่วนเยอะๆเลย แปดสิบ ก็คือตอนนี้ครูจะใช้สีส้มเป็นหลัก อันนี้ออกเป็นสีออกครีมครีม มันก็ยังอยู่ในโทนส้มใช่ไหม ถ้าเราดูดีๆนะครับ ก็ค่อยๆลงไป การใช้สีชอล์กนะครับ เราก็เรียนไปแล้วนะครับ ตอนช่วงของป ห้า ส่วนสำคัญที่เราต้องมีติดมือเลย ดูมือซ้ายครูครูถืออะไรไว้ ทิชชู่นั่นเอง <laughs> ขาดเสียไม่ได้เลย ถ้าเราไม่มีทิชชู่นะครับ มันก็จะเกิด เขาเรียกอะไร ขี้สี ไม่ใช่คำ <laughs> ไม่ใช่คำไม่สุภาพนะ แต่มันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ ขี้สีพวกนี้มันจะทำให้งานของเรามันสกปรก เลอะเทอะนะครับ แล้วก็ควรจะคอยเอาทิชชู่ที่เรามีคอยปัดออกไปเรื่อยๆ บางที เพราะบางทีเราเก็บรายละเอียดไม่หมดนะครับ ก็ค่อยๆดูไป ตอนนี้ครูก็เอาโทนสีส้มค่อยๆลงไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ยังเป็นโทนสีส้มอยู่เนาะ ถ้าดูดีๆ พยายามจะไม่แตกออกไปจากคู่สีที่ที่เรามีนะครับ คู่สีที่เราเลือกมา อย่าไปใช้คู่สีอื่นเลยเข้ามาอย่างเงี้ย บางทีมันมันจะดูสับสนว่าเราใช้คู่สีอะไรบ้าง ตอนนี้ครูใช้คู่สีเดียวแต่เป็นการใช้โทนสีต่างๆที่อยู่ใกล้เคียงกันนะครับ เอามาใช้ อันนี้ก็ยังเป็นโทนของสีส้มอยู่เนาะนะครับ มันก็ยังไม่ส้มชัดเจนเท่าไหร่ ค่อยๆทำค่อยๆทำนะครับ งานนี้ครูใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงในการทำพอดีเป๊ะเลยหนึ่งชั่วโมงตั้งแต่วาดนะครับ ยันลงสีแล้วก็ตัดเส้นเป็นส่วนสุดท้าย ก็คำนึงถ้านักเรียนจะใช้สีชอล์กเหมือนครูนะครับ ก็คำนึงเรื่องของความสะอาดด้วยนะ อันนี้ก็คุณครูทำให้ภาพมันเร็วขึ้น เพราะว่าถ้าเราดูไปเลยหนึ่งชั่วโมงอาจจะเบื่อก็ได้ <laughs> ก็เลยปรับเวลาให้มันดูเร็วขึ้นนะครับ แต่ก็ยังพอมองเห็นวิธีการเนาะว่าเราทำอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นการเพิ่มน้ำหนัก อ่า อันนี้ก็เป็นสีเข้ม แต่ก็อยู่ในโทนอะไรลูก โทนส้ม สีน้ำตาลเอามาใช้ได้นะ เพราะสีน้ำตาลเนี่ยเป็นสีกลางนะครับ สีกลางก็จะมีดำ ขาว น้ำตาลนะครับ ก็สามารถนำมาใช้ได้เหมือนกัน สีกลางคือมันเอาไปใช้ได้หมดแหละ แต่อย่าไปใช้เยอะมากจนเกินไปนะครับ แต่ถ้าเรามองภาพรวมตอนนี้ที่ครูลงอยู่เนี่ย มันยังอยู่ในโทนสีส้มใช่เปล่า อ่ายังอยู่ในโทนสีส้มเนาะ นะครับ ก็สามารถเอามาใช้ได้ อย่าไปเน้นว่าส้มต้องส้ม น้ำเงินต้องน้ำเงินอย่างเดียว มันก็จะทำให้ภาพดูแบบขัดแย้งจนเกินไป นะครับ อันนี้ครูก็เน้นในส่วนของ รายละเอียดต่างๆ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบนะครับ ถ้ารีบแล้ว การรีบกับการทำงานด้วยสีชอล์กเนี่ยมันจะทำให้งานของเราเละ เละแบบไม่น่าดูเลยทีเดียวนะครับ ค่อยๆทำไป ครูก็ค่อยๆเก็บรายละเอียดต่างๆ ให้มันมี แสงเงา เหมือนจริงนะครับ แสงเงา เน้นในเรื่องของแสงเงาพอสมควร เวลาเราทำงานอย่างเงี้ย ถ้าเราลงสีแบบไม่มีแสงเงา มันก็ไม่ค่อยสวยเนาะ ความเป็นมิติของภาพมันก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ อ่า ก็เห็นค่อยๆดูไปเรื่อยๆ วิธีการทำ นะครับ อันนี้ชื่ออะไร ตัว ตัวนี้ชื่ออะไรเอ่ย เป็นอะไรเนี่ย เสาหลักด้วยใช่ไหม <laughs> เรื่องดาบพิฆาตอสูรนั่นเอง นะครับ ค่อยๆทำ สีเทาก็เป็นสีกลางเหมือนกัน เอามาใช้ได้นะลูก นะครับ แต่อย่างที่บอกนะ หลักๆก็ไม่ใช่เอามาเป็นหลักเลย ไม่ใช่เอาดำมาเป็นหลัก เอาขาวเป็นหลัก เอาดำ เอาเทาเป็นหลัก เอาน้ำตาลเป็นหลัก ก็ไม่ใช่ นะครับ เพราะตอนนี้เราเรียนเรื่องของ สีคู่ตรงข้ามอยู่นะครับ อันนี้เป็นวิธีการลง สีคู่ตรงข้ามที่ทำให้ดูเนาะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบ นักเรียนจะเห็นว่าครูลงจากสีอ่อนๆไปก่อน แล้วค่อย มาใช้ในส่วนของ สีเข้มที่หลัง เพราะอะไร เพราะสีชอล์กมันเป็นสีที่สกปรกบอกแล้ว ถ้าใช้ไม่เป็น <laughs> งานเลอะเทอะแน่นอนนะครับ เพราะงั้นสีเข้มๆเนี่ย จะไปลงที่หลังเลยนะครับ ถ้ายังจำได้ตอนป ห้า ที่เราเรียนอยู่ สีดำหรือสีที่มันมีความเข้มเนี่ยมันก็จะไปอยู่ ส่วนท้ายเลยนะครับ ไม่ได้มาอยู่ส่วนแรกๆ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ อันนี้ครูคอยปัด เช็ดไปเรื่อยนะครับ งานของเราก็จะดู สะอาด ถ้างานมันเละไม่มันจะ ทำให้ภาพของเรามันดูแบบว่าตั้งใจมาแล้วมันดูไม่สวยไปเลยทีเดียว อ่า อันนี้ครูก็ทำสีเสื้อให้มันดูมีมิตินิดนึง นะครับ ไม่ใช่ดำก็ดำเลยเนาะ ก็อย่าลืมเรื่องของจินตนาการด้วย แต่ถ้าเรายังไม่คิดตรงนี้ไม่ได้ก็สามารถดูแบบได้เพิ่มเติมได้นะครับ ครูก็ดูจาก แบบ ต่างๆด้วย อ่ะ ตอนนี้คุณครูก็จะเริ่ม ใช้สีน้ำเงินเข้ามาแล้ว มีคุณครูใช้สีเหลืองด้วยนะอันเนี้ย เหลืองอยู่ในโทนอะไรเนี่ย เหลืองเป็นคู่กับอะไร สีเหลืองน่าจะตรงข้ามกับสีม่วงนั่นเองนะครับ แต่ครูเอามาทำให้มันดูซอฟต์หน่อย ลดคุณค่าของสีที่จะเอามาลงต่อหน่อย อ่า โดยการใช้สีขาวลงไปทำให้มันเนียน ทีนี้ครูเริ่มใช้สี อะไร อันนี้สีฟ้า เป็นสีฟ้าน้ำเงินนิดๆหน่อยๆนะครับ มีความเข้มหน่อย เป็นการเพิ่มเข้ามาก่อน ไม่ใช่ระบายสีน้ำเงินลงไปเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของเทคนิคนิดนึง ทำให้มันดูมีมิตินะครับ ในการที่จะลงสีพื้นขึ้นมา จะลงสีน้ำเงินไปเลยอย่างเดียวก็ได้นะ แต่คุณครูไม่ทำ <laughs> ทำอย่างไรให้ภาพสวยนั่นแหละ นี่แหละศิลปะนะครับ ทีนี้ครูเริ่มลงน้ำเงินแล้วนะครับ ก็ค่อยๆลงมาเพิ่ม ลงทับไปบนสีฟ้าเลย มันก็จะทำให้สีฟ้าที่เราลงไปดูความมีความเข้มขึ้นมานิดนึงนะครับ งานของเราภาพหลังฉากหลังก็จะดูเป็นมิติขึ้นมา อ่า มีการเพิ่มความเข้มด้วยสีดำนิดนึงนะครับ โอเค เห็นไหม แล้วก็เอาสีน้ำเงินมากลบทับสีดำอีกทีเพื่อให้มันดูเนียน อ่า ปัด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 ด้วย อย่าลืมนะครับ อันนี้มีการเพิ่มมิตินิดนึง จะสังเกตเห็นว่าเวลาคุณครูทำเนี่ยมันก็จะค่อยๆทำนะ แต่ในภาพนี่มันดูเร็วเฉยๆ แต่ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงเลยทีเดียว หลังจากลงสีเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ขั้นตอนต่อมาอะไรเอ่ย ขั้นตอนสุดท้ายของการลงสีชอล์กตัดเส้นนั่นเอง อ่า ค่อยๆทำ ถ้าเรียนสังเกตดีๆในภาพเวลาตัดเส้นเนี่ยมันจะเกิดขี้สีออกมาไหม ด้วยดินสอของเราเนี่ย ตอนนี้ครูใช้ดินสออะไร อี อี จำได้ไหมที่เราเรียนกัน ยังอยู่ไหม ยังมีอยู่ไหม อ่า ถ้ายังมีอยู่ก็ดีเลยนะครับ เราก็จะสามารถเอามาใช้กับสีชอล์กได้เลย อ่ะ ค่อยๆทำ จะค่อยๆทำนะลูก ในภาพมันดูเร็วเฉยๆ ตัดเส้นดินสอต้องคม อ่า จำไว้นะ ดินสอต้องคมนะ คุณครูเหลาไว้อย่างแหลมเลย แล้วค่อยมาทำ ในการทำงานตรงนี้ ดินสอต้องคมด้วย เพราะการตัดเส้นมันต้องเป็นเส้นที่คมชัดเจนนะครับ แล้วภาพของเรามันจะดูแบบเหมือนเป็นเส้นที่มีความมั่นใจ เป็นภาพที่ดูสวยด้วยนะครับ อ่า ค่อยๆตัดส่วนใบหน้าเส้นผมต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการนะครับ ค่อยๆทำในการ เอ๊ะ ครูก็จำชื่อตัวละครนี้ไม่ได้ แต่รู้สึกเป็นเสาหลัก เสาหลัก <laughs> ใช่ไหม ใช่สิ อ่า เรนโงคุป่ะ ใช่เรนโงคุไหม มีแฟนพันธุ์แท้ไหมปหก ปหก มีแฟนพันธุ์แท้เรื่องนี้ไหม ถ้ามีน่าจะจำได้นะว่าตัวอะไรนะครับ ก็เริ่มวาดจากสิ่งที่เราชอบหรือสนใจก่อน มันก็จะทำให้เราทำงานได้ได้ดีขึ้นนะครับ คือมีความรักความชอบในสิ่งนั้นๆก่อน เราก็จะได้งานที่ออกมาแบบตั้งใจพอสมควร ไม่ได้ทำแค่ส่งนะครับ อ่า ทีนี้ค่อยใส่รายละเอียดต่างๆ ในภาพลงไป อย่าลืมปัดด้วยนะ ทำไปปัดไป ทำไปปัดไป มันก็จะทำให้งานของเรา รักษาความสะอาด ไว้ได้อยู่ นะลูก เป็นยังไง ตอนนี้ยังมองเห็นไหมสีคู่ตรงข้าม นี่แหละคือประโยชน์ ถ้าเรามองดีๆ พวกเราจะเห็นว่า ตัวเอกของเราเนี่ยที่อยู่ตรงกลางเนี่ยมีความเด่นชัดขึ้น โดยพื้นหลังที่เป็นสีคู่ตรงข้ามกันเนี่ย มันจะส่งผลให้กับ ภาพของเรามันดูเด่นชัดขึ้นมานะครับ ดูสวยขึ้นมา นี่แหละคือจุดเด่นของสีคู่ตรงข้าม ถ้าเรามองดีๆในภาพเนี่ยก็จะสีหลักๆเลยจะออกไปทางโทนส้มเนาะ อีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นส่วนของ สีที่เป็นคู่ตรงข้ามเขา ก็คือสีน้ำเงินนั่นเอง นะครับ ก็คือเริ่มจากตรงนี้ก่อน ยังไม่ต้องใช้สีที่เป็นอัตราส่วน ห้าสิบ ห้าสิบ เนาะ อันนั้นจะยากนิดนึง เพราะงั้นใช้อัตราส่วน แปดสิบ ยี่สิบ ก่อน มันก็จะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่า หรือปังเรื่องเสร็จแล้ว ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับผลงานสีคู่ตรงข้าม อ่า เป็นยังไงกันบ้างเห็นวิธีการแล้วนะครับ ก็ไปทำกันโดยใช้สีคู่ตรงข้าม ซึ่งงานของครูนะ ก็จะไม่เน้นเรื่องของไม่มีหัวข้อ นักเรียนจะวาดภาพอะไรก็ได้นะครับ ตามจินตนาการของนักเรียนเลย แต่แต่นะ ให้ใช้สีคู่ตรงข้าม หนึ่งคู่สีเลือกมานะครับ เราใช้คู่สีที่นักเรียนเลือกมาวาดภาพระบายสีออกมา ในหัวข้ออะไรก็ได้ เป็นตัวการ์ตูน เป็นภาพอะไรก็ได้ที่นักเรียนเลือกมานะครับ วันนี้ก็คงจบเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมส่งงานกันเนาะ ตอนนี้เรามีช่องทางการส่งงานใหม่แล้วนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปส่งกันใน บุญเกื้อคลาสรูมนะครับ ก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีครับ